เฮ้ย นายทำอะไรอ่ะ บอกแล้ว อย่าเรียก โอ้ เฮ้ย นี่แกเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ฉันโดนแกล้งอ่ะ เฮ้ย ฉันก็เป็นเหมือนกัน ขาด เฮ้ย เหมือนกัน ดูเหมือนกัน ว้า เพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ย อ่ะ เสร็จก่อน
ข้าม ข้ามเลย ข้ามครับ
มีแฟนไหมเนอะ
ข้ามจ้ะ ข้ามได้อีก ฟัง
นี่ไง เหงาพอ ได้แล้วกัน ตายไปเจอ โอ้ my god เห็นคนสับประหลาด ที่แกคิดเยอะ คิดเยอะ Oh my god. นี่พวกแกมาทำอะไรกัน คือว่า อยากโดนตีน มันยังไม่จบ มันต้องเจอปืนอันนี้ด้วย แต่ก็จะ เริ่มก่อน ไม่ตายอีกเหรอ มันต้องเจอปืนอันนี้แน่นอน ฮ่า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  ผมกดนะผมกด นี้